มา ให้ดูไอ้ Wave 110i คันนี้นะคันนี้ของเครื่องดังไปนะเรามาดูของที่เปลี่ยนดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือมีก้านสูบนี่นะอันนี้ก้านสูบที่เปลี่ยนไปนะ นี่อันนี้คือก้านสูบที่เปลี่ยนไปนะอันนี้ก้านเดิมอันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ละ นะครับแล้วก็มีเบริ่ง นะครับมีเบริ่ง2ลูก นะนี่ อันนี้คือเบริ่งเดิมที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็นี่มีก้านสูบใหม่นะแล้วก็มาที่ ตัวยางย้ำคลัตช์อันนี้ย้ำใหม่นะแน่นๆเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะยางย้ำคลัตช์ตัวนี้มันเสียงดังนะตามรีวิวเลยแล้วก็ไอตัวคลัตช์หน้านะครับอันนี้ก็เสริมใหม่ให้แน่นๆนะเสริมใหม่เลยนะอันนี้ใช้เดิมแต่ว่าเสริมใหม่เพื่อไม่ให้เกิดเสียงแต่จริงๆมันก็ไม่มีเสียงหรอกแต่ว่าในเมื่อแกะมาแล้วก็ทำให้ดีไปเลยนะครับส่วนเบ้าเบริ่งที่บอกว่ามันยังดีอยู่นะอันนี้เครื่องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ มีลูกสูบนะครับ นี่ลูกสูบคว้านใหม่นะก็คือขึ้นมาจากเบอร์เดิมเป็นเบอร์50อันนี้คว้านใหม่เลย นะนี่ลูกสูบแหวนชุดหนึ่งสลักเรียบร้อยก็มีประกินชุดใหญ่นะครับ ประกินชุดใหญ่นี่เปลี่ยนทุกจุดเลย นะครับแล้วก็มาในส่วนของซีลตัวไหนเอ่ยนี่ซีลสเตอร์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นี่ซีลก้านเกียร์ แกนเกียร์เปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะทำตัวซับเสียงอะไรพวกนี้อันนี้เครื่องเราเริ่ม ทำความสะอาดเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเริ่มประกอบกัน นี่นะ ประมาณนี้นะครับก็ชุดนี้เนี่ยก็ตีไปแล้วประมาณ 3,000 กว่า 3-4,000 น่าจะไม่เกินนี้แหละนะฮะเซตนี้ไม่มีอะไรที่รถเดิมๆแต่ว่าเซตให้มันเงียบลงนะฮะไม่สมบูรณ์เลยแถมให้นิดนึงนะข้อเหวี่ยงเวฟ125ยิงทรายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ด้วยนะฮะว่าแข้งเวฟ125ตัวนี้ใหม่ๆสดๆเลยคันนี้มีคนกาโปรเจกต์4วาล์วนะครับ โอเคครับตามนี้เลยขอบคุณมากช่างแฟลตยะลานะฮะใครที่จะเอาเครื่องมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องมีปัญหาเครื่องเสียงดังเครื่องเดิมๆเครื่องแต่งเครื่องอะไรหรือว่าทำที่อื่นไม่จบมาทำใหม่หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถเอาเข้ามาให้เราตีราคาก่อนได้ให้มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับคันนี้ก็เสร็จไปรถเดิมๆนะฮะรถแม่บ้านแต่ก็เน้นใช้งานโอเคนะครับผมช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากที่ไว้วางใจนะครับติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ